You know I'm gonna get.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ปี ห้าสาม ไมล์ฟ้าท่อดำสตาร์ทมือนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับของแต่งกับรายละเอียด คันนี้นะครับ ก็จะมีน็อตทองทั้งคัน เครื่องเป็นลูก ห้าสิบหก นะครับ ลิ้น ซี บี เป็นตัวไม้ฟ้านะครับ ปี ห้าสาม หายาก แล้วก็จะเป็นท่อดำนะครับ ก็คือของแท้ น็อตทองทุกจุดนะครับ โช้คหลัง วาย เอส เอส ชุดสีสวยนะครับ สภาพใหม่กิฟ เป็นพักเท้าสล็อตนะครับ กับจับหลังสล็อต เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ติดแล้วนะครับ คันนี้เป็นระบบน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สี่ ครับ ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง หก มีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ ก็ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ